สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ก็ดูได้นะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงไพ่ความรักนะคะรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีสิงห์นะคะทั้งเอ่อเป็นดวงคนมีคู่ค่ะ คนไม่โสดนะคะ ขอไพ่เปิดดวงชาวราศีสิงห์คนมีคู่ ทุกสถานะนะคะ ทุกสถานะของความสัมพันธ์ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็ดูได้นะคะ ไพ่พลังงานใบแรกของชาว ราศีสิงห์ได้ไพ่ดีวิลค่ะใบที่สองค่ะได้ไพ่เก้าถ้วย ใบที่สามนะคะได้ไพ่เจ็ด ถ้วยนะคะ ใบที่สี่ค่ะได้ไพ่ The Moon ใบที่ห้าได้ไพ่คิงไม้ค่ะ อ่าปักนี้น่าจะมีความเข้มแข็งมากๆเลยสำหรับ ชาวราศีสิงห์นะคะไพ่ดีวิลเนี่ยบางทีไม่ได้แปลความความเสียเสมอไปนะ อ่ามี action ของเก้าถ้วยอ่าแต่ไพ่เก้าถ้วยเป็นลักษณะที่มีความรู้สึกแบบ มั่นใจในตัวเองขึ้นมาในสิ่งที่มันมันเป็นปัญหาแต่ เนี่ยค่ะไพ่เก้าถ้วยอาจารย์แปลจากลักษณะผู้หญิงคนนี้เขาเหมือนอยู่ใน อ่าเป็นเป็นสระน้ำก็ได้เป็น สระแล้วมีบัวหรือมีอะไรล้อมรอบเนี่ยแต่เธอโผล่ขึ้นมาครึ่งตัวเนี่ยเธอมีความรู้สึกแบบสระน้ำละค่ะเพราะเห็นตัวกบอยู่ กบหรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้เนาะอ่าแปลว่าเธอโผล่ขึ้นมานะโผล่ขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับ ความลับอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันถูกเปิดเผยละ นะคะคุณก็อาจจะได้รับความเจ็บปวดแหละไพ่ The Moon กับเจ็ดถ้วยในลีลาของความรักในสิ่งที่เรารับรู้แล้วเราสะเทือนใจนะคะเพราะเจ็ดถ้วยอาจจะเป็นนัยยะของความ เพ้อฝันความจินตนาการการสร้างความสุขหรือ การมีเป้าหมายอะไรบางอย่างในแง่ของอนาคตการใช้ชีวิตร่วมกันกับคนรักแต่แล้ว The Moon มันคือการพังทลายอะความเศร้าพระจันทร์มืดนะคะพระจันทร์มืด มันเหมือนอนาคตความรักมันก็มืดไปด้วยอะนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ดีวิลจะออกในแนว action ไพ่วันนี้คือ ความที่รู้สึกตัวเอง อยากที่จะ เป็นที่จุดสนใจของ ของเขามากที่สุดหรือของใครคนอื่นก็ได้อะไรประมาณนี้เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าฉันก็ดีพอผมก็ดีพอ ดีพอที่จะคุณไม่ไม่เห็นค่าผมคุณไม่เห็นค่าฉันแต่ต้องมีคนที่เห็นค่าอะไรประมาณนี้เกิดความมั่นใจในตัวเองมากเลยไพ่พลังงานธาตุไฟ นะคะ อ่า เป็นลักษณะอืมเหมือนแดกคูล่านะ <laughs> ดูดเลือดเอ่อแดกคูล่าคืนชีพว่าเป็นลักษณะของ การที่อยากที่จะต้องเอาชนะประมาณนั้นอ่ะ เหมือนคุณคิดว่าคุณจะทำให้เขาเจ็บ กว่าคุณหลายร้อยเท่าอ่ะประมาณนั้นนะอาจารย์มองความที่รู้สึก ดีวิลนะมันเป็นลักษณะนั้นจริงๆค่ะเป็นลักษณะยิ่งมีราชาไม้เท้าเป็นลักษณะที่ มีความรู้สึก เจ็บนี้ จะต้องได้รับ การแบบ ชิ่งกลับไปหรือกระทบกลับไปต่อคนที่ทำร้ายจิตใจของชาวราศีสิงห์อ่ะประมาณนั้นเลยนะ ประมาณว่าฉันไม่เจ็บคนเดียวผมไม่เจ็บคุณคนเดียวผมเจ็บฉันเจ็บเธอก็ต้องเจ็บอะไรประมาณนั้นนะในความรู้สึกของไพ่ action ประมาณนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะอ่ะเรามาดูคนนั้นของคุณบ้างแหละ อันนี้เป็นลีลาที่คุณเป็นอยู่ นะคะความคิดของคุณประมาณนี้นะคะ แล้วคนนั้นเขาคิดยังไงแล้วเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้นยังไงล่ะนะคะ เอ่อไพ่เจ็ดดาบ ไพ่ราชินีไม้นะคะไพ่สองถ้วย ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่หนึ่งถ้วย ถ้ามองจาก คนรักของคุณเขาก็น่าจะมีเหมือนเขาเรียกว่าการกระทำเยี่ยงโจรอะไพ่เจ็ดดาบอะเพราะเป็นภาพคนไปขโมย ไปขโมยดาบนั่นแหละค่ะทำลับๆล่อๆเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ของคุณก็น่าจะ มีแบบปกปิดข้อมูลก็เหมือนที่อาจารย์บอกแล้วว่าคุณน่าจะรู้ความจริงอะไรบางอย่าง เขาเองก็ไม่อยากให้คุณทราบเขาพยายามที่จะปกปิดไม่อยากให้คุณเสียใจ แต่การไม่อยากให้คุณเสียใจแต่เขาก็ยังทำในสิ่งที่จะทำให้คุณเสียใจ แต่พอคุณรู้แล้วเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาเสียความเป็นตัวของตัวเขาไปเขาก็เลยเหมือนประชดไปเลยอาจารย์มองนะไพ่ไอ้สองถ้วยหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยเหมือนกับโอเคถ้ารู้แล้วยังไงอะอะไรประมาณนี้เหมือนจะเลือก สิ่งที่เข้ามาใหม่ซะด้วยนะคะไพ่หมายเลขหนึ่งขึ้นหนึ่งถ้วยกับหนึ่งเหรียญน่ะ ก็อาจจะเหมือนกับ พอรู้แล้วก็เหมือนจะไม่ได้เห็นความสำคัญของชาวราศีสิงห์อ่ะเหมือนเขาจะทำประชดไปเลยว่าเขาจะเลือกคนใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ เรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์นะคะ ไพ่หกไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ Justice ไพ่แปดถ้วย ไพ่ราชินีถ้วย ไพ่สองเหรียญ อ่า ไพ่สรุปความสัมพันธ์นะคะ ก็เหมือนกับ อืม เหมือนเขาอาจจะไปไม่รอดน่ะ นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเป็นสองเหรียญ ไพ่หกไม้เนี่ยจะเป็นลักษณะการขอกลับมาคืนดีอะนะ อาจารย์มองเขาไปไม่รอดนะ นะคะ เขาก็อาจจะไปเจอ คนที่เขาคิดว่าดีหักหลังมาเหมือนกัน เขาก็จะเหมือนเสียใจผิดหวังถูกทำร้ายจิตใจ อ่า นะคะ แล้วก็จะนึกถึงคุณละ นะคะ อ่ะ แบบนี้ แบบนี้อยู่ที่ตัวชาวสิงห์แล้วล่ะ ว่าจะให้โอกาสคนคนนี้ไหมที่ทำผิดพลาดไปเนี่ย นะคะ เหมือนพอตัวเองผิดหวังก็จะกลับมาตายรังประมาณนั้นเลยนะคะ ก็อยู่ที่ชาวราศีสิงห์นะ อาจารย์ไม่ได้วิเคราะห์ว่าคุณให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสค่ะ เพราะดูดวงก็ยังไม่ได้จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม เหมือนเขาจะไม่มาขอโอกาสคืนดีประมาณนี้นะคะ สำหรับดวงคนมีคู่ราศีสิงห์ค่ะ อ่ะ เรามาดูคนโสดบ้างนะคะ คนโสดค่ะ คุณได้ไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ เหมือนฟ้าหลังฝนเลยนะคะ เวลาฝนตก ก็จะมีรุ้งกินน้ำนะคะ มีพลังงานแสงอาทิตย์ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีไพ่เลเวอร์ มีความรักใหม่ๆเข้ามา เด็กถือเหรียญ มีคนมายื่นความสุข ยื่นมิตรภาพ ยื่นความดีๆให้คุณ ให้คุณหายจาก สิ่งที่มันเคยเจ็บปวดในอดีตของคุณมาเยียวยาคุณนะ คุณจะเจอแบบนั้นนะคะ ไพ่ห้าไม้เท้ากับห้าถ้วยนะ คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีมุมคล้ายๆกันด้วยว่าก็อกหักผิดหวังมาเหมือนกันอะไรประมาณนี้ อ่านะคะ มายื่นความรู้สึกดีๆ เหมือนเห็นปุ๊บก็จะปิ๊งอ่ะนะคะ ก็จะเป็นความรักแท้เกิดขึ้นซะด้วยนะคะ ไพ่ขึ้นอย่างนี้นะคะ ไพ่ราชาดาบคนนั้นจะเป็นบุคลิกที่ค่อนข้างจะ อ่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาดูผู้ชายคนนี้ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างหยิ่งยโสโอหังเหมือนกันนะคะ อ่า แต่คุณก็อาจจะชอบ ชาวราศีสิงห์ส่วนมากก็จะชอบในสไตล์นี้ด้วยนะ ชอบสไตล์ที่แบบ อืม เชิดเชิดหยิ่งหยิ่งไม่ง้อใครประมาณนั้นน่ะ จะเจอประมาณนั้นเข้ามานะคะ ก็ลองดูนะคะ ปักนี้คนโสดมีโอกาสเจอรักใหม่ๆ จะได้ลืมอดีตที่เจ็บปวดนะคะ ไพ่จะออกประมาณนี้ โอเคค่ะ ดูไพ่คำแนะนำ ไพ่คำแนะนำให้กับชาวราศีสิงห์ทั้งคนโสดและคนไม่โสดนั่นแหละดูได้นะคะ ม้าเหล็กแปลว่าการทะเยอทะยาน ชีวิตนี้สั้นจะตายนะคะ อย่าไปคิดอะไรมากมายอ่า The Lover แค่มีเธอกับฉันก็เพียงพอไหมล่ะ อะไรประมาณนี้ไพ่เหมือนจะบอกให้ อืมนะคะ อย่าไปคิดมากนะ ก็เหมือนที่อาจารย์พูด <laughs> อะไรอะทุก อนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ทุกอย่างมันจะไม่ได้มีอะไรที่จะ เอ่อแน่นอน เพราะฉะนั้นช่วงที่มีชีวิตอยู่นะ ขอให้รักกัน ให้ใส่ใจกันเหมือนไพ่วันนี้ กอดให้ความสุขให้ความอบอุ่นต่อกันนะคะ จงมีพลังจากความรัก เอาพลังของความรักมาใช้ให้เป็นประโยชน์ประมาณนั้นนะคะ ที่ไพ่ ที่อยากจะบอกนะคะ ไพ่อยากจะบอกประมาณนั้น ขอไพ่ออราเคิลเสริมอีกสักสองใบ อ่าไพ่ก็ยังออกแนว แบบหวานๆนะคะอาจารย์บอก อืม เนี่ยอยากส่งข้อความอยากพูดอยากคุย อ่า อยาก เนี่ยใช้ปากกาจดจดจ้องจ้องจะเขียนก็ไม่เขียนอะไร จะส่งข้อความก็คิดแล้วคิดอีก โอ้ยไม่เป็นไรส่งไปเลยค่ะ นะ เนี่ยภาพการหวนคิดถึงอดีตเป็นภาพถ่ายรูป ตอนสมัยรักกันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่จะบอกว่า อย่าคิดเยอะรักก็บอกว่ารัก เอออยากง้อก็ง้อไปเลย อะไรประมาณนั้นนะ เพื่อสัมพันธ์ดีๆ จะได้กลับมาเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ